ฝนตกนะครับ ฝนแห้งครับ ยอดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศติดไฮ่ติดนาครับ ฝนตกครับ <laughs> อย่างมันหลบฝนอยู่เถียงนานะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยว ฝนเข้าตกก็อยู่ว่าจะไปตัดใหม่ครับ
เชื่อมา
หลังจากที่เราตัดมาเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับไม้ไผ่สองลำนะครับนี่ในเฮียนี่ครับ <laughs> น่าจะเต็มรถกระบะครับ ลำมีเกียร์เลยครับแดงๆเลย ไม่ก็ได้ ครับผม สำหรับไป ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในเด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ กับพอดีครับพอยังครับนี่ครับ
เสี่ยงครับ
พอเสี่ยงครับบรรจานตะนุ่นตำบลหนองบัวนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ นี่ก็ นี่ก็กำลังอ่าเรียนนะครับ สำหรับอีกท่อนหนึ่งครับท่อนที่สองตัดมาสิบลำครับท่อนนี้ก็ ท่อนนี้ก็ เอาร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ใส่มาตรฐานของจุฬาครับผม ครับ ครับตามไล่ใหม่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณร้อยครับ นี่ก็ขังขอสองเมตรนะครับ เต็มที่ครับแต่สองเมตรครับ หลังจาก ช่วงช่วงท่อนนี้นะครับสองเมตรนะครับเนาะ อีกแค่ได้สองเมตรครับ สองเมตรอ่าคิดโดยประมาณโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณหาปองนะครับในภายใน ครับ นี่ ตัวนี้คือส่วนส่วนส่วน กกนะครับหรือส่วนลำต้น ของไม้ไผ่นะครับเนาะหลังจากที่เราตัดหาปองไปตัวนี้ ครับปองต่อไปก็จะเฮ็ดวาล์วได้ ขนาดน้อยลงนะครับเอาง่ายๆครับ คือขนาดร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับ ตาม ความหนาของไม้เนาะครับเนาะ ครับ สิเอาไปเฮ็ดสองเมตรก็บ่ได้ครับไม้บางครับ ครับ ไม้ตัวนี้อ่าเต็มร้อยให้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับถือว่าเกียร์ใช้ได้ครับ ครับ นี่ครับให้สังเกตมึงครับว่าเนื้อไม้ สีออกลายขาวๆครับคือจังไม้ไม้ไผ่ลำมะลอกครับ เป็นไม้ไผ่หน่อยนะครับเนาะ ครับ ครับ สวัสดีครับ นี่มาเจอกันนะครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ สีผ้ามาตัดใหม่นะครับ นี่ครับ ให้พอมีให้ให้พอดีมันตัดให้ได้ครับนี่ ครับ ตัดอยู่บ้านไหนครับมันจับตะนวนเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ตำบลยังครับนี่
ตำบลหนองบ่อครับ
โอ้ครับ นี่ก็เป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ใหญ่เนาะแถวบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นเนาะ
แม่นครับ
ครับเป็นเมียนภาษาแถวภาคกลางเขาจะเอิ้นเป็นไม้ไผ่สีสุกครับตัวนี้ ศัพท์ภาษาไทยเนาะครับเนาะครับแถวบ้านผมเอิ้นเป็นไม้ไผ่ใหญ่ครับ นี่ก็ขอแห้งเพิ่นครับมาตัดไม้ให้ครับ หลังจากที่ เฮาตัดไม้ไผ่ สังไผ่หรือไม้ไผ่น้อยบ้านเฮาไปแล้วครับสิบลำ นี่ก็ ขอแห้งเพิ่นมาตัดครับ นี่ก็เป็นไม้ไผ่ใหญ่สิบลำครับผมครับ ขอไม้ไผ่ใหญ่ก็สิประมาณนี้นะครับข้อดีของไม้ไผ่ใหญ่คือคือหยังเหนียวบ่
แม่นครับ
เหนียวข้อเสียคือคดครับ แต่ก็สามารถดัดได้ครับ โอ้ยเมืองครับผม ครับ พอเพิ่นเอาออกมาให้นี่จะเงามันบ่ครับนี่ โอ้ยครับผม
โอ้ใครอยู่ตัวหนังเงามันตื่น
โอ้โห นี่ครับเงา นี่ได้ลำไม่ใหญ่
เนาะนี่คุณน้ำ
<coughs> อ้าว
อืม เดี๋ยวสิไปหาเอามาอีก
ดีเด็ด นะครับ นี่เป็นไม้ไผ่ใหญ่นะครับ เอามามือขาวๆครับเนาะ ทางบ่าวเจ๋งคนอุบลก็จะจะจะ เฮ็ดให้ ฟันให้มึงไงข่าวครับ พอเป็นแนวทางในการ อ่าสำหรับคลิปนี้พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้อง บางคนที่ยังบ่รู้ว่าไม้ไผ่ควรเอาไม้ไผ่แบบใดเฮ็ดปีก หรือเฮ็ดจุดๆใดเนาะครับเนาะครับ แนะนำครับว่าส่วนส่วนปีกนี่เอาไม้ไผ่สีสุกนะครับเฮ็ด ส่วนอกกลางนี่บ่จำเป็นต้องไม้ไผ่สีสุกก็ได้ครับขากบจุฬาพวกนี้ครับ โอ้ยนี่ครับ จำนี่ก็สามารถเฮ็ดว่าวได้ประมาณสองเมตรครับความหนาสองเมตรห้าสิบบ่ได้ครับ ครับผม